กลับสวัสดีกับเพื่อนๆพี่น้องทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เรามาลงด่านก๊อบลินกันครับ ก๊อบลินก็คือจัดทีมเดินทางไกลเหมือนกันนะครับหาเครื่องประดับเหมือนกันเลยนี่เข้ามานะครับต้องเลเวลถึงนะตอนนี้34ครับ ง่ายนะผมสร้างครับผม สร้างแล้วเหรอเราก็ดึงครับผม ใครว่าบอกว่าว่าง มีว่างเปล่า ดึงหมดนะครับ สายย่ออันนี้เป็นหัวกิวนะครับ มาครับผมมา นี่เป็นหัวกิวของเรานะครับนี่นะครับผมเจอก็ทักทายเขาได้นะครับผมนะ นี่นะครับผม ของ mperor นะครับเซิร์ฟ37 Thailand นะครับ ตอนนี้ก็พาเขามาลำบากอีกแล้วนะครับผม งง ขอ 3 ด่านนะครับ อันนี้เป็นก๊อบลินด่านง่ายเนาะครับผมเนาะผมจะอธิบายเลยแล้วกันนะครับว่าตรงที่ผมอยู่นะครับผมสามารถยิงได้นะก็คือในระยะ นี้นะครับผม ไม่งั้นก็ปรับองศาให้ถึง33แล้วยิงประมาณ52นะครับเดี๋ยวดูนะครับ30ก็ได้ นะครับแล้วยิง52นะครับ ถ้าไม่ลืมนะ นี่นะครับ เห็นไหมล่ะครับมันก็จะโดนแบบนี้แต่ว่า เราก็ยิงมันไม่เข้าเห็นไหมล่ะ มุมนี้นะครับสามารถยิงได้นะครับผมนะ30ยิง52นะครับต้องดูลมด้วยนะถ้าเกิดลมไปทางนู้น ก็ยิงได้อยู่นะผมว่าไม่น่ามีปัญหา ระยะนี้ยิงได้แล้วเนี่ยสังเกตว่าถ้าผมยิงไปเมื่อกี้เห็นไหมถ้าผม damage แรงๆใช่ไหมสมมติว่าผมเบลสูงๆแล้วอะ ผมยิงปุ๊บมันก็จะยิงผ่านตัวแรกไปถึงตัวที่2ปุ๊บตายเลยนะครับเข้าใจไหม เดี๋ยวไปธรรมดานะครับ พิมพ์แบบง่ายๆเลยนะ แล้วก็ยาก ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะยิงข้างล่างนะครับผม 52 เหมือนเดิมนะครับพยายามเป๊ะๆหน่อยนะเนี่ยนะครับพยายามกดให้มันเป๊ะๆนะครับถ้ามันไม่เป๊ะเดี๋ยวมันจะปะนะครับผม <laughs> เห็นไหม เราจะยิง51 52ก็ได้นะครับ แล้วแต่วิถีลมนะฮะ เราใช้อันติเนี่ยมันจะยิงแรงอยู่แล้วนะครับมันเลยทำให้แบบผ่านไปไกลไงเข้าใจไหม นะฮะเห็นไหมนี่อันนี้เขาอยู่ข้างบนแล้วยิงนะผมก็ไม่รู้ว่ามันอยู่ที่ความรู้นะครับของแต่ละคนว่า ผ่านมาแบบไหนนะฮะเอาผมยิงมุมนี้ได้ และสามารถอยู่ตรงเนี้ยยิงขึ้นไปด้านบนได้นะครับผม โดยการที่เราจะดึงองศาเข้าขึ้นไปให้สุดเลยนะครับแล้วก็ยิงไปที่ประมาณ62นะครับผม ประมาณ64ถึง62นะครับมันก็จะโดนตัวด้านบนนะครับแต่โดนไม่มากนะมันก็ ไม่แน่แล้วแต่อาวุธที่ใช้ด้วยนะครับ อีกคนนึงเขาบอกว่างงนะฮะงงอะไรแง่งง บอกก่อนนะครับว่าอัดคลิปไง อัดคลิปนะครับแล้วอยากจะให้ไปเล่นด่านธรรมดากับด่านยากเข้าใจไหม ผมตายแล้วนะครับ เพราะว่าเราอยู่ข้างล่างนะครับก๊อบลินก็จะเดินมาเรื่อยๆนะ ยิงพลาดนะครับผม ไม่เป็นไรครับ หัวกิวเรา เดี๋ยวให้ดูนะฮะเป็นผู้หญิงนะใครที่เล่นเซิร์ฟ37หรือว่าใครที่มีเซิร์ฟเชื่อมกับเซิร์ฟ37มาอยู่กิวด้วยกันได้นะครับใครที่ อะไรยังไงก็ว่ากันไปนะครับผม ผมก็ชักชวนไปนะครับนั่นแหละนะเผื่อใครแบบชอบสาวๆหน่อยก็จัดมา <laughs> ส่วนตัวผมนี่เดี๋ยวจะลงนะครับสามด่านนะครับ อันนี้เมื่อกี้เป็นรอบแรกนะครับอันนี้เป็นรอบที่2ที่เราจะต้องมาสู้นะครับเพื่อผ่านชัยชนะแล้วก็เลือกไพ่นะครับเพื่อหาเครื่องประดับนะครับผม ห้ามตกลงไปข้างล่างนะครับผมนะด่านนี้ ด่านรอบ2แล้วก็ถ้ามีระเบิดนะครับระเบิดเนี่ยถ้าเกิดมันมาอยู่ตรงเรานะครับ เราจะต้องเดินมาข้างหน้านิดนึงนะครับเพื่อที่จะให้ยิงได้นะครับถ้างั้นจะยิงติดระเบิดนะครับเสร็จแล้วระเบิดก็จะระเบิดใส่เรานะครับ มุมที่ผมอยู่นะครับยกองศาขึ้น33แล้วยิง35นะครับผม มาตรงนี้นะครับผม35ถึง33ก็ได้นะครับแล้วแต่ลมดูลมด้วยนะครับแต่มันจะโดนเต็มหัวพอดีเลย ข้างล่างนะครับยกองศาขึ้นประมาณ45นะครับ น่าจะประมาณนั้นนะไม่งั้นก็40นะครับเนี่ยเดี๋ยวดูนะฮะองศาของผมนะครับ ผมจะยิงเลยนะครับ เนี่ยนะครับประมาณ34บางงั้นก็ต้องประมาณ35นะครับผมลืมบอกไปว่ายกองศาขึ้นนะครับผมไม่ได้ยกตอนนี้องศาผมอยู่ที่30ไงเมื่อกี้ต้องยกองศาขึ้น33นะครับแล้วยิง35เนาะโอเคมันก็จะพอดีนะครับ ส่วนอยู่ตรงนี้นะครับก็ไม่น่ายากสำหรับเพื่อนๆแล้วเนาะเพราะว่า ยิงแค่25มั้งครับ ก็โดนแล้วนะครับตัวกอบลิน สำคัญที่สุดคือห้ามตกลงไปข้างล่างนะครับเพราะจะโดนกระทืบนะครับผมนะมันถือไม้รอกระทืบคุณอยู่นะฮะมวยวัดกับมันเลยก็ได้นะครับผมถ้าเกิดว่าคุณตกลงไปนะฮะ <laughs> ซัดมวยวัดกันเข้าไปเลยนะครับผมแม่ ใครที่ดูผมและชื่นชอบนะผมจะเป็นคนตลกนะฮะผมก็จะพูดฮาๆหน่อยไม่ต้องเครียดเคร่งครัดกับมันการหาเครื่องประดับมันต้องมาถ้ามันไม่มาก็กระทืบ <laughs> หยอกหยอกนะผม กระทืบโทรศัพท์ทิ้งไงโหจบเลยนี่ฮะไม่ได้เล่นกันแล้วมือถือ เปิดมาโอ้โหเฮ้ยมันได้อย่างนี้ได้แต่แร่หลอมได้แต่หลอมแร่ <laughs> โอ้โหคือประดับอยู่ด้านล่างครับผมจู่ๆกูอยากมีตาทิพย์จังเลยแค่ โอเคนะครับผ่านมาถึงด่านธรรมดานะครับผมนะ ด่านธรรมดานะครับ ไหวหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวเชิญอีกคนหนึ่งมาครับ กิวเรา นะครับผมเราต้องมาเป็นระบบนะครับเราต้องมาเป็นระบบ ไปครับ ก็ฝากกับกิล mperor ด้วยนะครับผมนะ ชื่นชอบนะครับก็อย่าลืมติดตามกันมาได้เจอในเกมทักทายกันได้นะครับผมกิล mperor นะฮะใจดีทุกคนเลยนะครับ มีคนอายุเยอะอยู่เยอะนะครับผม สาวๆก็มีบ้างผู้ชายก็มีบ้างนะครับ สามารถพูดคุยดึงทำภารกิจอะไรกันได้หมดเลยนะครับผมอันนี้เป็นด่านที่2นะตอนนี้เหมือนกับว่า ด่านแรกอ่ะจะเอาด่านที่2มาเป็นด่านที่ 2ของธรรมดานะครับผมงงไหมเมื่อกี้เราเล่นด่านแรกแล้วจะมีด่านเนี้ยอยู่ในด่านที่2ใช่ไหมรอบที่2อ่ะเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นมันเหมือนกับว่าเราเล่นด่าน2แล้วเอาด่านจากรอบแรกของรอบที่2นะครับมาเป็นด่านให้เราเล่น เนี่ยมุมนี้เราจะต้องยิงสัก25นะประมาณนั้นนะครับ เบ๊เบ๊เบ๊ เป็นยังไงครับ แจ๋วเลย คนนี้ใครอะครับฮิชิตะอย่าลืมไปดูคลิปของตัวเองด้วยนะเนี่ยฮิชิตะเนี่ยนะครับ โอ้โหมีสัตว์เลี้ยงตัวเอสครับคุณผู้ชมเลเวล43บ้าไปแล้วคุณแววจากไหนมา แน่ด้านบนหายากเหมือนกัน <laughs> สรุปว่าผมมีเครื่องประดับอันด้านบนเว้ยคุณผู้ชม หัวกิวมีเปล่าหัวกิวมีเหมือนผมเลยเห็นไหมนี่ยัดอัมนีเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราต้องไปยัดบ้างแล้ว โอเคนะครับมุมนี้ก็เหมือนเดิมนะ40องศาแล้วยิงประมาณเต็ม100แม็กก็ได้นะครับตรงนี้ มันไม่ยากนะครับถ้าลงเยอะๆมันจะมีมุมยิงของมันอยู่นะฮะง่ายๆไม่ยากไม่ยาก ตรงนี้ก็เหมือนเดิมครับ33ยิง35นะครับตรงนี้ยิง ตรงนี้มุม30ยิง25นะครับตรงนี้40ยิงเต็ม100นะครับมันก็จะผ่านตรงเข้าไปปื๊ดโดนเลยนะครับปักปักปักเข้าตรงข้างหน้านะฮะ35ถึง40อ่ะไม่งั้นก็35ถึง38องศานะเท่าที่ผมจำได้นะครับ พอดีว่าไม่ได้ไปยืนดูตรงนั้นด้วยนะเนี่ย ด่านไหนก็จะมีอยู่2รอบนะครับผมมาจัดเต็มเนี่ยรอบที่2เนี่ยลำบากมากเลยนะบอกเลย เพราะว่าจะต้องกะการยิงเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวจะดูเดี๋ยวจะบอกครับว่ามันมีมุมไหนบ้างนะครับแต่อันนี้คือสำหรับผมนะสำหรับคนอื่นนี้ผมก็ไม่รู้นะฮะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะพูดไปถ้าผมพูดผิดก็สามารถมาบอกกันได้เนาะ ตรงเนี้ยนะครับจะยิงได้นะผมนะตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับผมยิงประมาณมุมองศาอยู่ที่55นะครับแล้วยิง62นะมันก็จะเด้งขึ้นไปจืดอ้อมขึ้นตรงนี้นะครับอ้อมขึ้นตรงนี้ มาโดนตรงนี้เลยนะครับตึ๊บตึ๊บโดนบอสนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ห้ามยิงโดนเหรียญนะครับตอนนี้นะ แล้วตรงที่ผมอยู่ตอนนี้ผมก็ไม่รู้ด้วยนะมุมอะไรเนี่ยไม่เคยยิงมุมนี้สักที เดี๋ยวเราลองยิงสัก70นะครับ ลองดูก่อนนะครับ น่าจะพอดีนะ ถ้าอยู่ตรงนี้แล้วยิง70กะจากสายตานะครับ ไม่ได้นะผมต้องประมาณสัก ยกองศาขึ้นประมาณสัก32 3 32นะฮะลองดูห้ามยิงโดนเหรียญนะฮะ งั้นก็จะเพิ่มนะครับจากองศาตรงนี้นะครับเป็น32แล้วก็ยิง75นะครับเพื่อที่จะถึงเนาะส่วนหัวกิวของเรานะฮะที่อยู่ด้าน เพื่อนของเราที่อยู่ด้านตรงนี้นะครับให้ยิงให้ตั้งองศาไว้ที่33หรือเปล่าแล้วยิง70มั้งครับ ส่วนตรงนี้อันนี้ไม่รู้นะครับ เนี่ยแล้วเราจะลองนะครับองศาผมที่ผมบอกนะครับว่ามันเป๊ะเปล่าถ้ามันไม่เป๊ะก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะ แน่แน่ปะโถมันจะพลาดได้ยังไงระดับ professional ไม่เน่าก็เน่านะครับผม <laughs> ไม่เน่าก็รอดนะครับผมโอ้โหมันสุดยอดไปเลยอะครับการระดับ โหได้เทคนิคการยิงองศาใหม่แล้วเนี่ยเห็นไหม ตรงที่หัวกิวอยู่น่าจะเป็นสักประมาณ35แล้วยิง60เฮ้ยยิง70ได้ปะ70ไม่งั้นก็80หรอครับเพราะว่าความแรงกระสุนที่ยิงไปนี่มันแรงมากเลยนะ เครื่องประดับจงมา ได้แต่หีบ โอเคนะครับเราจะเข้าสู่ด่านที่3กันแล้วจัดเต็มจัดเต็มบอกเลยจัดเต็มเครื่องประดับระดับ ไม่ค่อยเท่าไหร่ว่ะนะครับผม เราไปด่าน3กันเลยนะครับ สร้างนะผมด่านยากด่านสุดท้ายแล้วนะที่จะลงนะครับวันหนึ่งก็ลงได้8รอบนะผมก็สามารถ มาชมมาเล่นกันได้นะครับผม มาแล้วครับด่านสุดท้ายนะครับผม อย่าลืมไปดูคลิปตัวเองด้วยนะฮะหัวกิลนะครับผมแล้วก็ ฮิชิตะเอ้ยเหลือ15ได้ไง เอ้าคนละคนกันเหรอวะ สงสัยคนละคนครับ ห้ามเสียงดัง <laughs> เอาละฮะ เอาฮิชิตะนะครับคนเดิมไปแหละ เครื่องประดับต้องมาแล้วคุณผู้ชมครับมันต้องวืบวืบวับวับวิบวุบมาแล้ว เพชรต้องมาแล้วจังหวะเนี้ยอยากได้เครื่องประดับอันข้างล่างนะครับสำหรับผมนะ เนี่ยองศาเท่าไหร่น่าจะ35นะ35 80ป่ะคน ที่ยิงนะครับของเราเหมือนเดิมนะครับตั้งองศาไว้ที่32นะครับผมแล้วก็ยิง75นะครับ จัดเต็มเลยนะครับผม นี่ เอ้าโดนเหรียญครับผมลืมดูเหรียญ <laughs> ตายแล้วไม่เป็นไรครับ เรามีเวลสูงมาด้วยเรายิงโดนเหรียญไม่เป็นไรนะแต่เหรียญน่ะ จะมาโดนเราและเหรียญจะมาก แล้วเหรียญเนี่ยจะกระจายมากขึ้นนะครับเพื่อที่จะให้เรายิงยาก <laughs> นั่นโดนแล้วโดนแล้ว ไม่เป็นไรครับ แต่ปกติถ้าเรา <laughs> มาอยู่ด้านหน้าตรงนี้นะครับเนี่ยเห็นไหมยิงได้นะครับ จะยิงอยู่ตรงนี้นะครับประมาณองศา55แล้วยิงขึ้นมา62แล้วมันก็อ้อมขึ้นมาปึ๊บไม่โดนเหรียญนะครับผ่านขึ้นมาปึ๊บโดนบอสกอบลินอย่างสวยงามตรงนี้เรายิงไม่ได้นะครับคุณผู้ชมเราต้องย้ายที่นะครับเพราะว่ามันจะเป็นบาง เวลานะที่แบบ จะยิงได้นะครับ นี่เป็นไงล่ะเรามาอยู่ที่ดีที่ของเราเรายิงได้อยู่แล้วเข้าใจไหม เรามาอยู่ที่ของเรานะครับ ที่ผมเคยบอกไว้ว่า55 62มันจะจริงหรือเปล่า ก็รอดูกันถ้าเกิดว่ามันไม่ตายซะก่อนนะ เนี่ยเห็นไหมมันโยนเราไม่โดนด้วยโถบ้าไปแล้วเอ้ยอย่าเพิ่งยิง ถ้าหัวกิวยิงตายผมก็ไม่ได้โชว์เลยนะครับ แต่มันยิงได้นะครับผมเชื่อผมนะฮะจำไว้นะครับผมนะมุมนี้นะครับตรงนี้ เนี่ยมันจะลอดตรงนี้ได้ด้วยนะบอกให้ลอดระหว่างกลางเหรียญตรงนี้ด้วยถึงแม้ว่าเหรียญจะอยู่คนละฝั่ง กับ อาวุธเรานี่ยังไงมันก็ได้นะครับผม นะครับอันนี้เหมือนกับว่ามันจะเอา ด่านที่2ของรอบที่2นะครับมาเป็นด่านที่3ให้เราในรอบแรกนะครับมา เข้าใจไหม ง่ายๆนะครับผมก็เหมือนเดิมเลยเห็นป่ะด่านที่เราผ่านมาด่านมา2เมื่อกี้ก็มา อันนี้เป็นด่านสุดท้ายนะครับซึ่ง เฮ้ยใช่ป่ะเออใช่ครับรอบสุดท้ายนะครับที่เราจะต้องสู้ เราจะต้องยิงตัวข้างบนนะครับ ผมไม่รู้ว่าจุดสีเขียวเนี่ยมันคืออะไรแต่ว่า อยู่ตรงนี้จะโดนแรงกว่าจุดสีเขียวนะครับเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นเราจะต้องเถิบขึ้นไปอยู่ตรงนี้นะครับไม่งั้นเราก็มาอยู่ตรงนี้นะครับผม เถิบขึ้นไปข้างบนก็ได้นะครับ35ได้ไหม โอเคนะครับ ตรงนี้นะครับยิงได้นะ แล้วแต่นะครับ นี้ตั้ง35แล้วยิง70เหมือนเดิมนะครับ ข้างบนเนาะ ข้างล่างนี้ มันความจริงมันยิงมุมสูงสูงสูงได้นะโอ้ตายแล้วไม่ได้ยิง ไม่น่าขึ้นมาเลยครับน่าจะอยู่ตรงกลางอ่ะดีแล้วนะครับเลยไปหน่อย แง่งง ไม่ต้องงงหรอกครับเพราะว่าด้านบนน่ะจะโดนเบากว่าด้านล่างนะครับด้านล่างสีแดงๆจะโดนแรงกว่านะ เพราะฉะนั้นหัวกิว เวลเขาเยอะพลังเขาเยอะนะครับเขาเลยลงมาอยู่ข้างล่างเพื่อที่จะรับความแรงแทนนะครับ ถ้าไม่มีใครอยู่สมมุติว่าอ่ะงั้นถ้าไม่ต้องอยู่กันหมดล่ะมันก็จะแพ้มั้งครับไม่แน่ใจนะว่ามันก็จะไม่ผ่านมั้ง นี่ก็ไม่แน่ใจนะเพราะฉะนั้นมันต้องยืนอยู่นะครับ แล้วก็จะมีคนอยู่ตรงกลางคนหนึ่งซึ่งจะไม่โดนอะไรนะครับประมาณนั้นแล้วก็จะยิงยากหน่อย น่าจะเป็นอย่างนั้นนะเอาเท่าที่เข้าใจนะครับ <laughs> อัดมันเอาเครื่องประดับมานะครับ <laughs> ต้องมาแล้วจังหวะเนี้ยกี่ด่านแล้ววะเนี่ยจากทีมเดินทางไกลนะครับมีอยู่เลเวล23ใช่ไหมเอ้ย24นะครับ29ด่านป่าปีศาจนะครับ29แล้วก็30เนี่ยครับ34กอบลิน36กอบลิน34หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับที่จะเล่นด่านกอบลินได้นะครับแล้วก็มี43ลงท่าเรืออะไรสักอย่าง43อ๋อ43นี่เหมือนเคยลงอยู่นะเคยเล่นอยู่นะครับ โอเคนะครับถึงตอนนี้น่าจะมุมเท่าไหร่ ประมาณ ถ้าเรายกองศาขึ้นดูระดับอะครับยกองศาขึ้นปุ๊บแล้วก็เรายิงได้สัก70อะมันก็โดนอยู่แล้ว70-80นะครับ ประมาณ 35-40 องศามั้ง ห้ามเลยอะห้ามเลยอะครับพยายามชี้องศาให้มันโอเคโอเคหน่อย เครื่องประดับต้องมาแล้วโอ้โห ว้าวเลยโห ยังดีที่ได้หินหลอบมาโอ้เครื่องประดับอยู่ด้านบนซ้ายมืออีกตายแล้ว โอเคนะครับเราก็จะขอบคุณเขานะครับผม ขอบคุณครับ อย่าลืมนะครับผมติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับการลงนะครับไม่ใช่การดัน <laughs> การจัดทีมเดินทางไกลหาเครื่องประดับนะครับผมก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับผมนะ22นะครับ29แล้วก็34แล้วก็42นะครับซึ่ง42ยังลงไม่ได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม